ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ จากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย นะครับก็วันนี้อาจารย์ก็จะมา <coughs> สอนต่อในเรื่องคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ นะอาจารย์ก็บรรยายไปหลายคัมภีร์แล้วก็หวังว่า สิ่งที่อาจารย์เผยแพร่มาก็จะเป็นประโยชน์กับแพทย์แผนไทย นะครับ ที่กำลัง เรียนกันอยู่หรือกำลัง
Scan has been completed.
นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราที่จะไปเป็นแพทย์แผนไทย นะครับส่วนท่าน ท่านใดนะครับที่สนใจการเรียนแพทย์แผนไทยด้วยระบบออนไลน์สคูลนะครับเป็นโรงเรียนออนไลน์แห่งแรกนะครับด้วยการสอน ด้วยระบบที่ทันสมัยก็สนใจติดต่อมาทางอาจารย์โดยตรงนะครับที่สิริพัฒน์คลินิก แอท จีเมล ดอท คอม หรืออาจจะโทรมาปรึกษามาคุยกับอาจารย์ก่อนก็ได้ในเรื่อง ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับ หนึ่ง หก สาม เก้า หก สี่ สี่ ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก สาม เก้า หก สี่ สี่ หรือจะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บของอาจารย์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สิริพัฒน์ไทยเมดออนไลน์สคูล ดอท คอม นะครับเราก็ ท่านก็จะได้พบความรู้เกี่ยวกับด้านการแพทย์แผนไทยในทุกสาขาอย่างมากมายนะอาจารย์ก็ได้ สื่อความหมายตรงนี้ให้พวกเราได้ ได้ติดตามผลงานแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลองมาเรียนกันต่อในเรื่องคัมภีร์ธาตุวิวรณ์นะครับ พระคัมภีร์เรานะครับ ในพระคัมภีร์นี้ก็ได้กล่าวถึงธาตุทั้งสี่พิการ นะพูดถึงธาตุทั้งสี่พิการก็พูดคล้ายๆกับ ในคัมภีร์โรคนิทานหรือธาตุวิภังค์นะครับ ที่กล่าวมาแล้วนะโรคนิทานธาตุวิภังค์แล้วก็พูดฤดูเป็นเหตุให้ธาตุพิการ นะคัมภีร์พวกนี้เป็นคัมภีร์โบราณที่จะกล่าวใกล้เคียงกัน แล้วก็พูดธาตุทั้งสี่เป็นตรีโทษ ลักษณะของทุวันโทษ นะเป็นอย่างไรตรีโทษเป็นอย่างไร พูดถึงมูลเหตุการก่อโรคหกประการ นะเราคงจะจำได้ว่ามูลเหตุการก่อโรคมีแปดประการซึ่งกล่าวในคัมภีร์เวชศึกษาแล้วนะในเรื่องของกิจสี่ประการที่เราผ่านมาแล้วนะครับแต่ส่วนคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ตรงนี้ได้กล่าวถึง มูลเหตุการก่อโรคหกประการซึ่งจะมีความคล้ายคลึงและแตกต่างกันอยู่บ้างเล็กน้อย โทษห้ามผู้ไข้พึงเว้นสิบเอ็ดประการเวลาที่เป็นไข้แล้วเนี่ยก็บ่งก็ห้าม ผู้คนที่เป็นไข้เนี่ยกระทำอะไรบ้างสิบเอ็ดอย่างนะเราก็มาดูกัน พูดถึงกำลังของโรคตามอายุสมุฏฐาน นะ พูดถึงกำลังของโรคตามอายุสมุฏฐาน การพิเคราะห์รสยารักษาโรค พูดถึงพิเคราะห์โรคตามการพิเคราะห์โรคตามสถานประเทศนะครับ การพิเคราะห์โรคโดยใช้ยารักษาตามโลหิตชวีนะครับโลหิตชวีว่า รสของเลือดนั้นเป็นยังไงก็มีวิธีการให้ยาให้ถูกกับรสของเลือดอย่างไร พิเคราะห์กำหนดเวลาไข้ นะครับ พิเคราะห์ลักษณะประเภทไข้ แล้วก็พิเคราะห์ลักษณะเวลาจับไข้ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาโดยรวมของพระคัมภีร์ธาตุวิรรณ์นะครับเราก็จะมาเรียนมาดูกันเป็นข้อๆต่อไปนะครับ นี่ก็พูดถึงธาตุทั้งสี่พิการ นะฮะข้อนี้ตรงกลุ่มนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยอยู่เหมือนกัน ในพระคัมภีร์นี้ก็กล่าวถึงว่าเวลาที่ธาตุดินเนี่ยหรือปฐวีธาตุพิการเนี่ย นะครับก็จะมีทำให้ร่างกายนั้นแข็งกระด้าง นะตึงชา เนื้อหนังเหี่ยวแห้ง แข็งดั่งท่อนไม้ นะเปรียบเสมือนดังงูพิษ ดังงูพิษนะกดนะกดขมุกขบตอดหรือกัดเอาหรือ นะครับปฐวีก็คืองู งูพิษนะครับหรืออสรพิษที่เรียกได้ชื่อว่ากดขมุกนะครับ กดขมุกกัดนั่นเอง งั้นอันนี้จำสังเกตให้ดีนะครับปฐวีนี่จะร่างกายแข็งกระด้างเลย นะครับแข็งเป็นท่อนไม้ งั้นข้อสอบก็จะออกบ่อยเขาก็อาจจะให้อาการมาว่า มีอาการที่ทำให้แข็งกระด้างตึงชาเนื้อชาเหี่ยวแห้งแข็งกระด้างแข็งดังท่อนไม้นะครับ เป็นการกล่าวถึง ธาตุใดพิการนะฮะให้นึกถึงธาตุดินไว้เลยนะครับ ข้อนี้หมายเหตุดอกจันไว้เลยว่าออกข้อสอบบ่อยมาก นะครับแล้วอาจจะเปรียบเหมือนงู นะฮะตัวไหนขบกัดเดี๋ยวเรามาดูต่อไป ส่วนลักษณะอาโปธาตุพิการนี้นะครับเวลาที่มันพิการก็จะมีลักษณะเปื่อยพุนเป็นหิดเป็นฝีเป็นเม็ดคันทั่วร่างกาย มีน้ำเหลืองไหลกลิ่นเหม็นเน่าโอ้โหเหมือน ลักษณะอันนี้ก็เหมือนกับโรคอาการแพ้ หรืออาการติดเชื้ออย่างรุนแรง หรืออาการเกิดจากแพ้ยาอย่างรุนแรง นะเปื่อยหลุดเป็นแล้วนะ เปื่อยเป็นฝีเป็นหนองนะครับหรือการติดเชื้อก็ได้ แล้วก็ท่านก็เปรียบไปว่าเปรียบเสมือนดังงูปูติมุกนะฮะปูติมุกขบตอดอือหือ ปูก็จำไว้ว่าปูก็โปอาโป นะปูปูติมุกบางทีก็อาจจะถามว่างูอะไรนะครับอาโปนะครับให้สังเกตอาโปก็ปูติมุกนะครับ ส่วนวายโยธาตุพิการนะอาการอันนี้โทษล่ามากเลยอาการร้ายแรงกว่าปฐวีและอาโปซะอีก จะมีลักษณะเปื่อยพังขาดเป็นชิ้นๆดังถูกมีดเชือด นะครับอันนี้เป็นการลักษณะก็กลายเป็นการแพ้ยาอย่างรุนแรงเหมือนกัน นะครับก็ เนื้อหนังจะค่อยๆหลุดออกไปเลยเน่าเฟะนะครับ มันเท่าที่เจอในแผนปัจจุบันเราก็เจอในกลุ่มคนไข้ที่แพ้ยา นะครับแพ้ยาอย่างรุนแรงแพ้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็เปรียบว่าดังงูสัตถมุกนะฮะไปกัดไปตอดก็เลยทำให้เกิดอาการเปื่อยเน่าทั่วทั้งตัว นะฮะสัตถมุก ส่วนเตโชธาตุพิการอันนี้ง่าย อะเตโชเรารู้เรื่องความร้อน เวลาพิการก็จะรุ่มร้อนเป็นกำลัง และเมื่อถึงขนาดผิวหนังนั้นหม่นไหม้ นะฮะก็คือผิวหนังดำเลย นะฮะตัวนายก็ร้อนเหมือนถูกไฟเผานั่นเอง เขาก็เปรียบเสมือนว่าดังงูอัคคีมุกนะอัคคีก็คือไฟ นะฮะดังไฟหล่นทั่วร่างกาย โอ้อันนี้น่ากลัวไหมครับ แสดงว่าธาตุทั้งสี่ตัวนี้ที่ที่ก็คือเป็นโรคหนักนั่นเองนะฮะในกลุ่มนี้ นะฮะถ้าธาตุดินก็แข็งกระด้างแข็งตัวแข็งทื่อไปหมด อาโปก็เปื่อยพังเป็นฝีเป็นหนอง เหม็นเน่า นะครับส่วนวายโยก็โอ้โหเป็นชิ้นๆๆเลยเหมือนโดนลมพัด <coughs> ให้สังเกตว่าเหมือนโดนลมพัดลมแรงๆพัดก็ปลิวหรือเป็นหลุดเป็นชิ้นได้นะฮะให้สังเกตตรงนี้นั้นเราก็มีหลักในการจำนิดนึงส่วนเตโชแน่นอนรุ่มร้อน นะครับก็กล่าวถึงธาตุทั้งสี่พิการนะครับ ทีนี้ก็พูดถึงฤดูสามที่ทำให้เกิดธาตุพิการ ในคิมหันตฤดูนี้แน่นอนนะฮะเราพูดกันมาหลายคัมภีร์แล้วว่า เตโชธาตุเนี่ยเป็นเหตุนะครับเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดโรคในฤดูนี้ ทีนี้เตโชธาตุเขาก็วงเล็บว่าเป็น นอกจากเตโชเตโชธาตุแล้วก็มีโลหิตเป็นต้นไข้ <coughs> หมายความว่าในฤดูร้อนเวลาจะเจ็บป่วยอะไรเนี่ย ก็จะมักจะเกิดจากโลหิตนะครับโลหิตเป็นสาเหตุเบื้องต้นซะก่อน นะครับอันนี้มองในเชิงสถิตินะครับว่ามักจะนะครับในนี้ก็คือโลหิตเป็นต้นไข้นั่นเองก็คือเหมือนเหมือน เหมือนว่าเกิดโลหิตเป็นตัวเกิดก่อนถ้าเราสังเกตกลับไปว่าคือ คำว่าโลหิตพิการเนี่ยก็จะมีอาการคลั่งร้อนรุ่มมีเม็ดผื่นขึ้นนะอีสุกอีใสอีดำเป็นเองเหมือนลักษณะเป็นไข้นั่นเอง ซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกับปิด ปิตตะนะครับ หรือพัทธปิตตะหรือพัทธปิตตะเรื่องของความร้อนเหมือนกันซึ่งแยกกันลำบากมากเพราะฉะนั้นเขาจะไปด้วยกันนะครับ ส่วนในวสันตฤดูนั้นวายโยธาตุพิการ แน่นอนเรารู้ว่าวสันต์เนี่ยสมุฏฐานวายโยเป็นใหญ่ นะครับ ก็ ก็จะลมก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยในวสันตฤดู อันนี้เราก็ผ่านมาแล้วในกิจสี่ประการ เหมันตฤดูก็เช่นกันแน่นอนอาโปพิการ อันนี้ก็พูดคล้ายๆกับคัมภีร์ที่ผ่านมานะครับก็คงจำกันไม่ยาก ต่อไปก็กล่าวถึงฤดู ฤดูสี่พิการ เมื่อกี้ฤดูสามใช่ไหมครับฤดูสี่เราก็แบ่งคิมหันตฤดูก็คืออยู่ในช่วงเดือนห้า หกและเจ็ด เวลาเกิด โรคนะฮะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรือโรคขึ้นมาก็อิทธิพลหลักก็คือเตโชธาตุนั่นเองเหมือนกัน แต่ก็ระบุลงไปว่าเตโชธาตุที่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยบ่อนนั้นคือสันตัปปักคี เวลาที่สันตปักคีพิการ นะครับ ก็จะเกิดอาการให้อยากอาหารบ่อย หิวนะครับ หิวแล้วก็อยากกินอยู่เรื่อย กินไม่ทันอิ่มก็ให้อาเจียนนะพอกินเข้าไปก็ไปยังไม่ทันอิ่มก็รู้สึกอาเจียนละ รู้สึกขัดอกก็คือหายใจไม่ไม่ทั่วท้องหายใจไม่ลึก แสบไส้จุกเสียด มีอาการปวดในกระเพาะปวดในลำไส้รู้สึกจุกเสียด นะเวียนหน้าเป็นลมในครรภ์ นะก็คือรู้สึกวิงเวียนแล้วอาจจะมีลมในท้องเยอะนะมีทั้งลมกองละเอียดลมกองหยาบผสมกันนั่นเอง นะให้ปวดมวนท้อง มือเท้าสั่น นะเมื่อยตัวหายใจดุดหืดรัสมรายทำให้เกิดลมหกจำพวก นะอันนี้เราก็กล่าวแล้วอยู่ในคัมภีร์โรคนิทานหรือธาตุวิภังค์ นะครับว่าเวลาที่ฤดูร้อนเนี่ยเตโชธาตุพิการก็ทำให้เกิดลมหกจำพวกคงจำกันได้ นะปิดปัตตะรันตะ นะครับ ตรงนั้นใช่ไหมฮะ อัสวาตะ อนุวาตะอะไรแล้วแต่ที่เราผ่านมาในพระคัมภีร์โรคนิทานและธาตุวิภังค์ นะไอ้ความร้อนเนี่ยเวลาที่เกิดเตโชธาตุเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อ ธาตุลมด้วยเห็นไหมมันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้เลย นั้นความสมดุลของธาตุเนี่ยมีผลต่อกันทั้งหมด ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งเสียก็เชื่อมโยงให้เกิด ธาตุอื่นเสียไปด้วยนะครับ อันนี้ก็คงจำกันไม่ยากนะฮะจำไว้ว่าเตโชทำให้เกิดลมหกจำพวกอาการก็อาการก็เป็นอาการทางลมนั่นเอง ส่วนวสันตฤดูซึ่งเกิดในเดือน นะฮะ วสันตฤดูนี้ก็คืออยู่ในช่วงเดือนแปด เก้าและสิบ คำว่าเดือนแปดก็คือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเก้านั่นเองนะครับ สมุฏฐานที่เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือวายโยธาตุเนี่ยก็คือธาตุลมมักจะกำเริบในช่วงฤดูฝน ก็พูดถึงว่ามีสาเหตุด้วย การที่ลมมันจะกำเริบได้ต้องมีสาเหตุครับแน่นอนปัจจัยของฤดูนั้นมีผลแต่สาเหตุที่มันเป็นเหตุเป็นผลก็คือเกิดเพราะกินอาหาร นะฮะเกิดจากอาหารนั่นเองเพราะฉะนั้นโรคเราส่วนใหญ่เนี่ยมักเกิดจากอาหาร เวลาก็ก็อาการที่เกิดมาก็คือทำให้ผอมเหลือง หายใจสั่น ให้ลั่นโครกครากนะเป็นอาการทางลมไหมครับ แดกขึ้นแดกลงก็คือมีอาการเหมือนลมดันขึ้นดันลงทำให้ปวดนะครับ หาวเรอมีทั้งหาวทั้งเรอ แล้วก็ทำให้เกิดลมกอง ละเอียดเช่นวิงเวียนหน้าตา กินอาหารไม่รู้รสอย่างนี้ก็เป็นลมสุมนา หูหนักนะครับ ปากเหม็นปากหวาน นะครับเกิดการเลือด ออกจาก ทางปากและทางหู ก็คือเกิดเลือดนะบางทีก็มีเลือดออกทางทั้งปากทั้งหู นะถ้าเราจะสังเกตแล้ววายโยเนี่ยก็เป็นกลุ่มอาการของธาตุลม นะครับ แต่จะแตกต่างกับ คิมหัน นะฮะ อาการ คงคิมหันนั้นจะจะมีลักษณะเรื่องของอาหารหิวบ่อยเหมือนว่าไฟธาตุมันมันแรงมากมันก็เผาเผาเร็วทำให้ อยากบ่อยหิวบ่อยนั่นเอง แต่ปรากฏว่าพอกินเข้าไปก็เกิด อาการลมขึ้นมานะครับ นั้นก็ผ่านไปฤดูที่สอง ส่วนในวสันตฤดู ฤดูที่สามโทษครับฤดูที่สามในพระคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ได้กล่าวถึงว่าเราเรียกฤดูที่สามนี้ว่าฤดูวสันตะเหมันตะฤดูเป็นฤดูที่เป็นช่วงเวลาที่ควบกันระหว่างวสันตะนะครับคือหน้าฝนกับหน้าหนาว ก็คือในเดือนสิบเอ็ด สิบสองและหนึ่ง นะทั้งสองฤดูนั้นละคนกันก็คือเป็นช่วงที่มันใกล้ชิดกันเชื่อมต่อกัน อาโปธาตุก็กำเริบเห็นไหมทำให้เกิดอาโปธาตุกำเริบ สาเหตุอีกแล้วก็เกิดด้วยอาหารกินอาหารและผิดสำแดง อาหารเป็นปัจจัยอีกแล้วเห็นไหมครับ เวลาที่เกิดอาหารผิดสำแดงก็ทำให้มักครึ่งโกรธดุจเป็นบ้าโอ้รุนแรงมาก นะโอ้โหถึงขั้นนั้นเลยครับกินอาหารผิดสำแดงแล้วก็ถึงขั้นโกรธเหมือนเป็นบ้า ปวดขบไปตามข้อตามกระดูก มือเท้าบวม และให้ลงเป็นโลหิตก็คือถ่ายเป็นเลือดนั่นเอง มีอาการไอ ผอมเหลือง รู้สึกขัดทรวงก็คือแน่นในอกนะหายใจไม่สะดวก ลงท้องก็คือถ่ายท้อง ปวดมวนมีการปวดมวนถ่ายท้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ อันนี้เราเชื่อว่าเกิดจาก เกิดจากอาโปธาตุที่มันกำเริบนั่นเอง ด้วยสาเหตุจากการกินอาหารที่ไปผิดสำแดงหรือกินอาหารไม่ถูกกับโรคหรือกินอาหารไม่ถูกกับธาตุนะครับ เราเรียกว่าอชินโรคนั่นเองนะครับ ต่อไปในฤดูที่สี่เป็นช่วงที่รอยต่อนะเหมันตะคิมหันตะเห็นไหมก็เป็นช่วงเดือนสอง สามและสี่ สองฤดูละคนกันอีกแหละ ก็มีผลทำให้ปัทวีธาตุกำเริบ นะแน่นอน ในช่วงฤดูที่สี่เนี่ยปัทวีธาตุอาการนอนไม่หลับ กระหายน้ำ รุ่มร้อนเสียดสองข้าง ปากหวานเจ็บอกท้องลั่นปั่นป่วน อืมนะฮะก็ดูแล้วอาการออกไปในทางอะไรครับ ค่อนข้างไปในทางลมซะด้วยนะครับจริงๆแล้วแต่คือเขาบอกว่าทำให้ปฐวีธาตุมันกำเริบเป็นกลุ่มอาการของปฐวีธาตุแต่มองไปมองมาเหมือนมีลมอยู่ด้วยใช่ไหมมีลม มีทั้งลมมีทั้งความร้อนเตโชอะไรก็ว่าไป นะครับ อันนี้ก็เป็น ฤดูนะฮะฤดูสี่ที่ พูดถึง ธาตุพิการ ในฤดูต่างๆพอมาดูฤดูหกนะฮะละเอียดย่อยขึ้นเรากล่าวไว้ในคัมภีร์ สมุฏฐาน วินิจฉัยแล้วนะครับพระสมุฏฐานวินิจฉัยแล้วในฤดูหกได้แบ่งละเอียดย่อยยังไง ส่วนในคัมภีร์ ธาตุวิวรณ์ก็กล่าวว่า คิมหันตฤดูก็คือเดือนห้าหก นะฮะ เป็นเพื่อกำเดาดีนะก็คือจริงๆแล้วสาเหตุก็เกิดจากกำเดาและดีซึ่งเป็นตัวแทนของปิดเตโชธาตุนั่นเอง เวลามีอาการก็รู้สึกแสบอก เมื่อยมือเมื่อยเท้า นะครับเมื่อยมือเมื่อยเท้า เสียดแทง นอนไม่หลับ ให้มวนท้อง อาเจียนสะอึกนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการของ จะสังเกตว่าต้องเกิดจากดีและกำเดา ส่วน ส่วนฤดูที่สองนั้นเราเรียกว่าคิมหันตะวสันตะฤดู นะมันควบกันเลยนะไปควบกันเลย นะฮะ แต่ในในเวสในคัมภีร์ พระสมุฏฐานวินิจฉัยได้บอกว่าเป็นฤดูวสันตะเลย นะครับ แต่พอมาดูในคัมภีร์ธาตุวิวรณ์บอกว่าเป็นคิมหันตะวสันตะจริงๆมันก็คือช่วงเดือนเดียวกัน ก็คือในเดือนเจ็ดและเดือนแปด สองฤดูระคนกันนั่นเอง เปิดเป็นเพื่อเตโชวาโยกำเดาและโลหิต ก็คือสาเหตุที่เกิดโรคส่วนใหญ่มา มีสมุฏฐานมาจากเตโชเพราะมันมีอิทธิพลของคิมหัน มีวสันต์เข้ามาก็เลยมีลม นะฮะเตโชมีกำเดามีลมมีโลหิตซึ่งเป็นอิทธิพลของเตโชร่วมกับลม ที่เกิดโทษทั้งสองอย่างร่วมกันเห็นไหมฮะ พอมีฤดูสองอย่างสมุฏฐานก็เลยสองอย่างเข้ามานะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตได้ง่ายๆอาการให้ปวดมวลในกาย นะปวดมวลในแล้วท้อง ปวดศีรษะด้วยนอนไม่หลับกินอาหารไม่รู้รส ให้ละสัมละสายข้างคล้ายลืมตัว นะมีอาการเป็นอาการของสุมนานั่นเอง นะเส้นสุมนาซึ่งละสัมละสายกินอาหารไม่รู้รสหรือบางครั้งเป็นลมบาดทจิตเพ้อข้างลืมตัว นะเป็นลมบาดทจิตขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นฤดูที่สองนะครับ ส่วนฤดูที่สามนะครับก็พูดถึงว่าเป็นวสันตฤดูเลยเห็นไหมตั้งชื่อเปลี่ยนไปเพี้ยนไปเลย นะฮะซึ่ง เอ่อมันเป็นเดือนเก้าและเดือนสิบแล้ว นะซึ่งตรงนี้ให้ให้ข้อ แตกต่างจากฤดูอื่น นะถ้า อ๋อโทษโทษทีวสันต์โอเควสันต์เดือนเก้าเดือนสิบถูกต้องวสันต์เดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยเป็นช่วง ถ้าเทียบฤดูสามนะครับก็โอเคก็เป็นวสันตฤดู แต่ฤดูสามในนี้เป็นวสันต์แต่เดิมเนี่ยวสันต์ตรงนี้ต้องไปอยู่ใน เดือน แปดเดือนเก้า ในฤดูหกของคัมภีร์ สมุฏฐานวินิจฉัย นะครับ หรือคัมภีร์เวชศึกษา นะหรือคัมภีร์เวชศึกษานั่นเอง ในฤดูนี้แน่นอนว่าสันอิทธิพลที่เป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยในฤดูนี้ก็คือวาโยนั่นเอง นะในนี้เขาบอกวาโยกล้าก็คือความแรงของธาตุลม เกิดโรคเพื่อเสมหะอ๋อเมื่อวาโยเกิดก็กระทบผลทำให้เกิดเสมหะ ให้หนักอกหนักหักจะให้หนักอก นะครับหายใจขัด รู้สึกคันตัว ถ้าหากวาโยเนี้ยผสมกับเสมหะละคนกัน มีรสกล้ามากก็คือมันยิ่งมันละคนกันแล้วก็ยิ่งอาการหนักขึ้นนั่นเอง นะคำว่ารสกล้ามากนะครับเราต้องคงต้องแปลภาษาด้วย อันที่สี่คือสารทฤดูก็คือในเดือนสิบเอ็ด สิบสอง นะฮะเป็นเดือนที่สี่สารทะ นะมีวสันต์และเหมันเจือ นั้นไข้ที่เกิดก็เกิดเพื่อลมเสมหะและมูด นะคงจะจำวงกลมตรงที่อาจารย์เคยสอนไว้ ในคัมภีร์ สมุฏฐานวินิจฉัยได้ ลมเสมหะมูด อาการก็ให้ร้อนในทรวงอก ร้อนในไส้ในกายให้เจ็บฟก เจ็บกระดูกสันหลังและเจ็บคอ นะมีเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้ นะครับก็เป็นฤดูสารทะฤดูก็เป็นฤดูที่สี่ ส่วนฤดูที่ห้าคือเหมันตะฤดู เหมันตะฤดูก็เดือนหนึ่งและเดือนสอง ในเหมันตะนี้ถ้าไปเปรียบเทียบฤดูสามก็เป็นช่วงของฤดูเหมันตะ เหมันหรือ ฤดูหนาวนั่นเอง ในช่วงนี้อาโปและปัทวีก็เข้ามาแทรก ถ้าจะเจ็บป่วยเป็นไข้ก็มักจะเกิดเพื่อเสมหะ
ว่าไม่เกี่ยวข้อง
ไปเกิดเพื่อเสมหะ นะครับกำเดาเลือด ให้เจ็บสันหลังบั้นเอว ตึงเนื้อ ต้นคอแข็งดุจดังตรีโทษ นะอันนี้ก็จะมีอาการเจ็บสันหลังด้วยมีเสมหะมีกำเดา นะครับเพราะว่าจริงๆเหมันแล้วเนี่ยสมุฏฐานเสมหะเป็นหลัก นะครับแต่ก็ยัง มีปฐวีเข้ามาแทรกในเรื่องของอาการเจ็บปวด นะต่างๆพอมาดูฤดูที่หกสี่สีละฤดู นะฮะก็ตกอยู่ในเดือน สาม สี่ แน่นอนในเดือนนี้ปฐวีธาตุจะแรงมาก นะธาตุดินจะเป็นเหตุที่ทำให้เกิด โรคแล้วก็ นอกจากธาตุดินแล้วธาตุอื่นๆก็เข้ามารวมผสมรวมกัน นะฮะเกิดโรคด้วยเลือดโลหิตลมกำเดา เจือเสลดเห็นไหมมีทั้งลมมีทั้งเสมหะมีทั้งธาตุดิน อาการก็จะทำให้ฟกบวม นะหูทั้งสองเป็นน้ำหนวกเหม็นเลือดเน่า นะไหลออกมาจากหูนะครับ อันนี้ก็เป็น ฤดูหก นะที่ทำให้ธาตุพิการ